อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเกมที่เบาๆ Casual Casual กันบ้างนะครับ เป็นเกมใหม่ครับ เพิ่งจะมีกำหนด Early Access ออกมานะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหน้า หรือก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง เกมนี้มีชื่อว่า Voltaire the Vegan Vampire ครับ ฟังดูจากชื่อเขาก็ค่อนข้างจะมีความย้อนแย้งนะ เป็นวีแกนแล้วก็เป็นแวมไพร์ด้วยนะครับ ผู้จัดจำหน่ายมีชื่อว่า Freedom Games ครับ แล้วก็เป็นค่ายเดียวกับคนพัฒนาด้วยนะ ประกาศว่าเกมนี้เป็นเกมแนว Action Roguelike นะครับ มันจะเป็นการผสานการปลูกผักกับเกมที่ป้องกันฐานไปด้วยนะครับ ซึ่งข่าว Early Access เนี่ยเขาก็จะเปิดใน Steam นะครับ Voltaire เป็นเกมแนวแอคชั่นปลูกผักที่ให้ผู้เล่นรับบทเป็น Voltaire หรือก็คือแวมไพร์สายวีแกน คือเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับ ที่ต้องต่อสู้ปกป้องบ้านตัวเอง จากลูกน้องของพ่อที่เป็นดราคูล่า คือตัวละครพ่อเนี่ยครับก็จะเป็นคนที่พยายามขัดขวางไม่ให้เราเป็นวีแกนนั่นเองนะ ระบบของเกมจะแบ่งเป็น สอง phase ครับ คือกลางวันกับกลางคืน โดยเฉพาะกลางวันเนี่ยจะเป็นการปลูกผักครับ มันก็เหมือนกับเกมปลูกผักทั่วไปต้องเตรียมดินหว่านเมล็ดรดน้ำ แล้วก็สามารถวางกับดักไว้รอบๆ เพื่อเตรียมตัวในศึกตอนกลางคืนได้นะครับ พอตกกลางคืนเนี่ยก็จะมีลูกน้องหรือ monster เข้ามาทำลายฐานเรา บางวันก็อาจจะมีบอสด้วยนะครับจาก trailer ที่ดูนะ ซึ่งเราก็ต้องปกป้องไว้ให้ได้นะครับ ถ้าหากพลาดเกมนี้ก็จะ game over ทันทีนะครับ แต่ดีอยู่อย่างนะครับ เกมนี้สามารถเล่น co-op ได้ด้วยนะ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบพัฒนาความสามารถที่จะเพิ่ม status กับ skill ในการปลูกผักได้ด้วย แล้วผักที่ปลูกนะครับ เราสามารถที่จะมี skill จากการกินผักได้สำหรับ Early Access นะครับ ในครั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะมีระยะเวลาประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี แล้วก็มีผักให้ปลูกประมาณ ยี่สิบ ชนิดครับ กับมี skill ให้ใช้ประมาณ หกสิบ ประเภท มีบอสให้กำจัด แปด ตัว และมีสภาพอากาศอีก หก แบบ แล้วหลังจากที่จบ Early Access เนี่ย ทางผู้พัฒนาก็จะมีกำหนดปรับราคาเกมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ลองไปเล่นกันได้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ ที่จริงมีหลายแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมี Steam Epic Game Store แล้วก็ จี โอ จี ดอท คอม นะครับ ลองไปดูกันได้ ก็ถ้าในมุมของผมก็เป็นเกมที่น่าเล่นนะครับ บางทีเวลาเราเล่นเกมเราอาจจะไม่ได้อยากที่จะเล่นเกมใหญ่ๆขนาดนั้น เราแค่เล่นเป็น casual เล่นแล้วก็เลิกอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนเกมเอาไว้คลายเครียดกันมากกว่านะครับ แล้วภาพของเกมนี้ก็ค่อนข้างจะเบาสบายสายตาดีด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Casual Replay ในวันนี้สำหรับคอนเทนต์หน้าเราจะยกเอาอะไรมาคุยกันก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Casual Replay ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ